ครับผมเนาะอันนี้ สำหรับคนที่ว่ารักน้องหมาเนาะน้องหมาที่ว่ามันเป็นกากเป็นเกลื้อนเป็นโรคผิวหนังอะ เราไม่ต้องใช้ยาก็ได้ใช้เป็นอันนี้จะเป็นใบสาบเสือบ้านผมเรียกว่าหญ้าเมืองวายอย่างเงี้ยนะ ใบตัวนี้ก็เอามาอย่างเงี้ยเอามาให้เยอะๆหน่อยแล้วก็รูดใบออกแล้วก็ตำเอาอย่างเงี้ยนะ เนี่ยครับผมก็จะทำอย่างนี้แหละเพราะว่าไม่ได้อยู่บ้านหลายวันนาน กลับมาโอ้โหเป็นกากเกลื้อนเลยต้องเอามาตำใส่ให้เขาทุกวันทุกวันนะครับผม ถ้าใครที่ว่า มีที่บ้านอย่างเงี้ยนะยาโรคผิวหนังของน้องหมาเขาเนี่ยเขามันจะรักษายากอยู่นิดหนึ่งเนาะ แต่เราคอยตำให้เขาทุกวันทุกวันประมาณสัก10 วันอะ โรคผิวหนังเขาก็จะหายแล้วอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าถ้าเราไอซื้อเป็นพวกยาอะไรอะไรมันก็มีอยู่แต่ว่าจะแพงอยู่นิดหนึ่งเนาะแต่อันนี้เราไม่ต้องนะครับ นะไอ้เจ้าดำมานี่ เจ้าตัวนั้นนะเมื่อก่อนเมื่อสัก10 วันที่แล้วอะนะโอ้โหขนไม่มีเลย นี่ อะไร กินนี่ป่ะ แล้วก็เอามาตำนะตำกับครกอะไรก็ได้ครับ ตำจะใช้เครื่องปั่นเราก็ได้นะเพราะหญ้าสาบเสือนี่มัน มันก็ช่วยมันก็ไม่ได้มีอันตรายหรอกบางครั้งเราก็มีดบาดแผลอะไรเป็นไอ้ หญ้าใบสาบเสือนี่มีคุณประโยชน์เยอะนะ มีที่บ้านปลูกไว้สักต้นสองต้นก็ได้ครับผม หรือว่าเก็บตามข้างทางก็มีที่บ้านผมมีเยอะแยะครับ พี่ๆคนไหนอยากจะได้ก็มาเอาก้าพันฟรี ไม่ต้องซื้อครับ จะส่งให้ก็ได้นะขายมีขายให้ด้วย เนี่ยเรามาดูในหม้อเนี่ยเราจะบดให้ละเอียดเลยอย่างนี้ครับ เนี่ยครับผมตำอย่างนี้เลย แล้วเขาก็โดนผิวหนังเขาก็จะไม่แสบด้วยเนาะ ใส่ตำใส่ทุกวันนะเอาสัก10 วันอย่างเงี้ยนะเขาก็จะได้แล้วล่ะ เจ้าดำ นี่เสร็จแล้วเราก็วิธีใส่เนาะ นี่ โชะเก็บไว้ มาวันนี้ไอ้ดำ อ้าวหายไปไหนได้เดี๋ยวไปอุ้มมาก่อน นี่ เจ้านี้ ขาแล้วเขาไม่มีขนเลยนะเนี่ยเป็นแผลเป็นอย่างเงี้ยนะ เป็นแผลนี้ขนเพิ่งขึ้นมาดูหูเขาดิ โอ้โหเมื่อก่อนนี้ไม่มีเลยกลิ่นก็เยอะ โดยที่เรากำออกมาอย่างเงี้ยนะนี่เนี่ย แล้วก็บีบใส่อย่างเงี้ยนะ เขาจะดิ้นนิดหนึ่งแล้วก็ นี่ใส่ มันจะมีน้ำออกมาอยู่แล้วก็บีบนี้เลยที่จริงน้องเขาก็ไม่ได้แสบหรอกครับ เราพยายามบีบเอาน้ำเขาอย่างเงี้ยนะแล้วก็บีบออกมา ใส่สัก10 วันนะครับเดี๋ยวเขาก็หายละ บีบชีบ ครับ เสร็จแล้วก็บีบ เนี่ยถ้ามันเขาน้องเขาที่มีแผลตรงเนี้ยนะ มีแผลตรงเนี้ยเราก็ค่อยๆบีบแต่เขาจะดิ้นอยู่นิดหนึ่งเนี่ย ไอ้ยะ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  ค่อยๆ <laughs> อะไร นี่ เอามือ มันจะ สมานแผลไปด้วยนะ นี่พี่ๆเขาก็ลูบไปเลย ตรงที่เขามีแผลนะมีแผลเราก็พยายามใส่ให้เขา นี่แล้วก็บีบไปเลยบีบไปเรื่อยๆทาให้ทั่วเนี่ยเขาจะมีน้ำอยู่นะบีบมาอย่างเงี้ย แต่ว่าเราเปียก ใส่ให้ชุ่มเลย มันไม่มีเคมีไม่อันตรายกับหมานะ ขาแล้วโกรนเลยไม่มีขนสักเส้นเลยครับเนี่ยไม่ได้ถ่ายรูปไว้ <laughs> ตอนนี้ดีละ ที่ตรงที่มีแผลเขาจะคัน นี่ค่อยๆทำไป ชึบ เป็นไงนะ โอ้ยไม่เอาออกบ้านเลย ไม่ออกกำลังกายด้วยกินแล้วก็นอน อ้วนแล้ว เดี๋ยวก่อนใส่ตรงหูก่อน นี่นะนี่แผลตรงหูเขาเลยแหละ อย่าไปอย่าไปนี่ เดี๋ยวก่อนใส่ตรงหูก่อน ไม่ได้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  ถูถูถูเสร็จแล้วเราก็ใช้กากตัวนี้แหละครับถูเขาเลย ชึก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  ลูบไล้ซะหน่อย คัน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  เขียวอีเลย รออีกสัก10 กว่าวันอ่ะเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูนะ ขนเขาจะเงาเขาแล้วไม่มีขนเลย ไม่มีขนแม้แต่เส้นเดียวด้วย เนี่ยถ้ามันมีแผลนะเราก็พยายามใส่ตรงแผลเขาให้เยอะที่สุดนะ เดี๋ยว จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้วนี่ ตบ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  นี่เขามีแผล แล้วเขาก็จะไม่คัน ใช้อันนี้ถูต่อ ขัดผิวให้เขาสักหน่อย เสร็จแล้ว เชอะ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  นี่ เรียบร้อยแล้วครับเนี่ย ทำอย่างนี้สัก10 วันนะติดต่อกันนะ เขาก็จะหายเลย ยังไง เขาจะถ้าที่เขาคันน่ะเป็นมันจะคันถ้าเราหมาพวกนี้นะถ้ามัน เราไม่ดูแลเขาที่กลิ่นเขาจะออกหนังเขาก็จะขนเขาจะเปื่อยหมดเลย มัน ไม่ได้แสบแล้วก็ไม่มีอันตรายกับร่างกายด้วยนะ ใครหมาที่เป็นโรคผิวหนังที่บ้านนะที่พี่ก็ลองเอาไปทำดูที่บ้านนะ ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทนะครับ อ้วนเลยนะเนี่ย เป็นโรคผิวหนัง บ้านผมเรียกเป็นหมาขี้เรื้อน <laughs> ช่วยแล้ว นี่ยังไง โอ้หางก็ไม่มีขนเลย ไปเรียบร้อยแล้วไปได้แล้วไปนอนต่อ วันหนึ่งมันวิ่งยังไม่ถึง100 เมตรเลย นี่ครับเป็นผิวอย่างเงี้ยนะเราพยายามเอาน้ำยาทาให้เขาเรื่อยๆ มันก็หาย วิธีที่ง่ายๆนะรักษา โรคผิวหนังให้กับน้องหมาใช้หญ้าสาบเสือได้แหละครับ ถูกที่สุดละเดี๋ยวขนเขาก็จะขึ้นมา นี่เขาแล้วไม่มีเลย มีแต่หนัง โอเคนะครับ